มาแล้วกดสั่งสินค้าในตะกร้าได้นะครับเป็นสิบสองนะครับ ตอนนี้สิบสองต่อ ศูนย์นะครับ สิบสองครับตอนนี้สิบสองครับนะบัวบานเสื้อสีแดง เจอ หนองปล้องครับ บัวแดงอ่ะ ครับ ออก สามหนึ่งครับ ดูการใน กล้าได้นะนะ วันนี้ผู้ชมผู้เชียร์นะครับงานนะมาเลยนะครับ มี นะครับ ทาง TikTok กับ YouTube มา ลง สิบสี่หนึ่งครับ ขอเวลานอกครับ มาแล้วดูสินค้าในตะกร้าได้นะครับสลับเข้าครับสลับเข้าให้ลูกให้หลานครับนะ บัวบานนำอยู่สิบสี่ต่อหนึ่งครับ ถ้าบัวบานชนะก็จะเป็นที่หนึ่งของสาย A นะครับ ก็ แข่ง ชนะไปครับนะสองต่อศูนย์เซตนะ อ่ะบัวบานสู้ครับ เข้ามาแล้วข้อจอเข้าใจครับ กดติดตามนะครับ สะดุด ใน บ้านดำเนี่ยสะดุดว่าเพื่อ แชร์แชร์ เออ ใน TikTok สะดุดไหมครับ ถ้าสะดุดต้องมาดูที่สนามครับ ใน TikTok สะดุดไหมครับใน TikTok นะ พอดีแชร์เน็ตอีกเครื่องหนึ่งครับนะ <laughs> บอลล้น อันดานิกกี้ลูกนี้อ้าวบล็อกได้ครับ แข่งที่ชัยภูมิผู้ชาย ผู้ชายมีอยู่ครับมีแค่ ไม่กี่ ผู้ชายมีสามทีมครับผู้ชายมีสามทีมพบกันหมดครับผู้ชายคู่สุดท้าย นี่อันดาเสิร์ฟ เสื้อสีแดงครับชุมชนบัวบานสามัคคีครับจังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอจตุรัสสิงห์ สอง ดูสินค้าในตะกร้าได้นะครับนะ สิบแปดสองครับ ดูได้ที่ไหนเออ <laughs> ดูได้เขาติดไว้ตรงประตูนะครับตารางแข่งไม่ได้เอาลงไว้ อ่าพัดไปครับ สิบเก้าต่อสองครับบัวบาน ยี่สิบ ต่อสองครับ ใน ใน TikTok สะดุดไหมคุณแม่ เอเสิร์ฟออกครับ ดี อ้าวเครื่องหลัก <laughs> เสิร์ฟไม่ข้ามครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสามครับ นิกกี้เสิร์ฟ ยี่สิบสองสาม นิกกี้เสิร์ฟครับ อ้าว อ่าลงแล้วเอวา เอวาลงแล้วเอวาลงแล้ว <laughs> ห้าต่อยี่สิบสองครับ ผู้ชายน่าจะคู่สุดท้ายครับน่าจะไม่ได้ไลฟ์นะ ยี่สิบสามต่อห้าครับ ฟ้าเสิร์ฟ แม่ติดตาข่ายครับอืม ได้โอกาสลงทั้งทีครับ อ่ะน้องฟินลงแล้ว เอว่า ขออนุญาตปรับกล้องนะครับ นะ ยี่สิบสามต่อเจ็ดครับตอนนี้ อ่า สวัสดีนะครับ มาเด้อเผื่ออยู่ไกลกับมาแม่ มาเลี้ยงน้ำคุณหนุ่มแม่ ฟิน ยี่สิบสี่ต่อแปดครับ เอว่า อ้าว นะเก้าต่อยี่สิบสี่ครับโบบานเสื้อสีแดงครับ นะ เปลี่ยนเอาสำรองลงครับ ยกมา จบครับในเซตที่หนึ่งครับ ใน YouTube สรุปไหมครับใน YouTube นะใน TikTok สรุปไหมครับจังหวัดชัยภูมิครับจังหวัดชัยภูมินะครับ นะครับแล้วกดติดตามไว้นะครับช่องครูหนุ่มชุมชนครับพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็จะไลฟ์อีกครับพรุ่งนี้ สมัครเน็ตแล้วครับ <laughs> เน็ตรายเดือนหมดครับ ดูบรรยากาศเด็กๆครับ ในต้องการสลับเข่าครับสลับเข้าให้ลูกให้หลานครับ ปักหมุดให้แล้วนะครับปักหมุดไว้แล้วนะครับนะ ไปเลือกชมได้นะครับ ต่อไปแข่งขันในเซตที่สองครับเซตแรกบัวบานชนะไปยี่สิบห้าต่อเก้านะครับ ถ้าแบบมีสกอร์อยู่ในช่อง YouTube นะครับ พิมพ์ว่าครูหนุ่มชุมชนนะครับ รายการคัดตัวแทนนะบ้านเป้ากับมาเด้อบ้านเป้าอ่ะ แต่ว่าครูหมุนคนหล่อว่าได้มา คัดเลือกตัวแทนจังหวัดชัยภูมิครับ อ่าบ้านหนองปล้องเรือบัวบานนะ มาเลยมาเลยนะ คัดตัวแทนจังหวัดชัยภูมิมาเล่นแอร์เอเชียรอบประเทศครับนะ <laughs> กดสร้างสนับเขาเห็นลูกน้องเนี้ยนะ อ่ะกลับกล้องกันนะครับ ถ่ายทอดสดสองช่องทางนะครับตอนนี้บัวบานคุณหนุ่ม ถ่ายในช่องทาง TikTok ครับ TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ YouTube จะมี scoreboard ด้วยนะครับ พิมพ์ค้นหาได้ครับพิมพ์ว่าครูหนุ่มชุมชนบัวบานครับ ก็จะขึ้นมาครับ ปักหมุดสลับเข่าให้แล้วนะครับนะ เอาแอปแดงดิแอปแดงเออแอปแดง แอปสามเหลี่ยมสีแดงเนาะ ในแอปสามเหลี่ยมสีแดงมีคนชมเจ็ดคนนะครับนะ <laughs> โอ้มามาเป้าวิทย์นะ บ้านเป้าบ้านเป้าเนี่ยล้นล้นอ๋อสวยงามครับลูกนี้ จะสวยงามเคาะจอเคาะใจให้หน่อย เดี๋ยวปรับ ตรงนิกกี้สวยงามครับเมื่อกี้นะ อ๋อติดตาข่ายครับอันดา เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ รายการคัดเลือกตัวแทนจังหวัดชัยภูมิครับเล่นแอร์เอเชียรอบประเทศครับเดือนกุมภาพันธ์หกเก้าครับนะ ออกข้างไปครับ สองหนึ่ง โบบานเสิร์ฟเสิร์ฟด้วยน้ำขิงครับน้ำขิงนี่ สาวน้อยจาก อุดร อ่ายกมา นิกกี้ นี่ครับ สามต่อหนึ่งครับ ชายคู่สุดท้ายครับชายคู่สุดท้ายนะ ทีมชายมีอยู่สามทีมครับมีบ้านเพชร A บ้านเพชร B แล้วก็หัวหน้าคำนะครับของชัยภูมิ อ่าลงพื้นก่อนนะครับ สี่ต่อหนึ่งครับ น้ำขิงเสิร์ฟ ยังเกี่ยวไว้ได้ครับ ดูสินค้าในตะกร้าได้นะครับนะ อ่าเป็นสี่ต่อสองครับ หนองปล้องนะครับหนองปล้องจากหนองบัวแดงหนองบัวแดง เป็นรายการคัดเลือกครับหาตัวแทนจังหวัดชัยภูมิเล่นรอบประเทศนะ ออกหลังไป นะครับแล้วกดติดตามช่องครูหนุ่มชุมชนด้วยนะครับนะ ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ ลูกๆวอลเลย์บอลนะ เป็นการประชาสัมพันธ์เด็กๆไปในตัวครับอ่า เอฟ ซี ใครบ้างเอ่ย หกต่อสองครับบัวบานเสิร์ฟ อ่ามีใครสมัครเป็น เอฟ ซี ใครเอ่ยนะที่กำลังเสิร์ฟอยู่นี่คือนิกกี้ครับนิกกี้เบอร์หกครับหัวเสา เอาขอบคุณครับ คุณชายขมุจากครูเอกครับ ครูเอกไม่ครูเอกกับมาได้ครูเอก สวัสดีพี่ก๊อฟชอบโรงพยาบาลครับอาชีพอะไรเด็กๆครับ แปดสองนี่ ดี ไอ วาย ไปซื้อไอ้นั้นมานะครับมันจะเป็นหน้าไฟอ่ะที่มีไฟซื้อมา มีอยู่ที่บ้าน เสือบล็อกคามครับในยิงนิกกี้ แปดต่อสามครับ สามสามต่อแปดสามต่อแปด บ้านแท่นแข่งไปแล้วรอบนึงครับ ท่ากบแข่งไปแล้วรอบนึงครับเดี๋ยวรอบสอง เมื่อเช้าท่ากบ แค่ลุกท้าไปเมื่อเช้านี้ ฝั่งทางซ้ายมือครับชุมชนบัวบานสามัคคีจังหวัดชัยภูมิครับ กีฬาเขต สตรีสตรีชนะสองศูนย์อยู่ กีฬาเขตได้จะถ่ายอยู่ครับนะ ว่าบัวบานเป็นกรรม <laughs> เป็นผู้จัด <laughs> ท่ากบ ท่ากบไม่ได้ไลฟ์ครับนะ คณะผู้ฝึกสอนลงไปตั้งสามท่านเลยครับไม่ได้ตั้งกล้องครับ ฟัง ไปยกไว้ดีครับหนองป้อง อืม สิบต่อสามครับ ถ้ากูไม่ได้นั่นเลย อ้าวลงหลังครับนี่ สิบเอ็ดต่อสามครับบัวบานเสิร์ฟ เพิ่มผู้ติดตามในช่องนะ ก็เอาผู้เอกมาไลฟ์นะ
หนึ่งพันแล้ว
เอามาไลฟ์
หนึ่งพันแล้วแต่กำลังหาแนวทางอยู่
ไว้ขายอุปกรณ์สีว่ากันไปนะอ่า สวยงามครับลูกนี้อันดานะ งามมาคุยอ่ะเมื่อกี้นี่งามวะ
คุณแม่ฟังอยู่เหรอ
อ้าว เอฟ ซี ใครบ้างครับนะมาบอกกันได้ครับ เอฟ ซี ใครบ้าง เดี๋ยวทำคลิปแนะนำตัวเด็กๆอยู่นะ อ้าวโทรศัพท์ร้อนครับ hotspot จะปิดครับ โทรศัพท์ร้อนเกินไปครับ นี่อย่างวะ เน็ตไลน์ ถ้าตัดไปนะโทรศัพท์ร้อนนะครับนะ เมื่อเช้าไม่ร้อนเลย
สิบห้าสาม
สิบห้าสาม hotspot ปิด ร้อนตรงไหนวะ สงสัยต้องเอาเครื่องนี้เป็นเครื่องปล่อย Wi-Fi แล้ว
อืม
อ่า โทรศัพท์ร้อนเกินไปครับ Wi-Fi เลยปิดครับ เงียบลาย อีกหนึ่งช่องทางการรับชมครับถ้าหากว่าดับไปนะครับในบ้านแดงครับนะ อ่าเปลี่ยนตัวครับบัวบาน ส่วนใหญ่ต้องซื้อซิมเน็ตอีกซิมหนึ่งนะคุย
โอ้โห
อ้าวแต้มนี้ สิบหกต่อสี่ครับสิบหกต่อสี่นะ สวัสดีผู้ชมนะครับที่สองร้อยคนดูครับ บัวบานครับเสื้อสีแดงครับ ตอนนี้เป็นเซตที่สองครับ น้ำขิงลูกนี้
ตอนนี้สปริงดีมากเลย สปริงแบบดึงเด้งมาก
อ่าบัวบานประถมครับ ส่วนหนองปล้องมัธยมครับมหนึ่งสองครับ เป็นเรียนขยายโอกาสครับนะ ส่วนบัวบานสิบสองปีครับมาข้ามรุ่นมา สิบสี่ปีครับนะ ในการคัดเลือกแอร์เอเชียจังหวัดชัยภูมินะครับ รอบนั้นบอกทิชชู่อะ ชุบน้ำมาใส่แล้ว ไหลแบบจนแห้งอะ ขนาดนั้นจริงเลย เซตที่สองครับสิบเก้าต่อสี่ครับ
ต้องไม่เปิดแอร์บอก ฮะ
ฮะ
ต้องไม่เปิดแอร์บอก
ไม่มีแอร์
นี่นี่มีแอร์
ไม่มีมีแต่พัดลม ว้าวจังๆครับลูกนี้
ตอนตอนผมมาแข่งบาสอ่ะก็เปิดแอร์ให้เปิด ที่ระบาย
อ่าเปลี่ยนตัวครับเด็กหญิงฟินลงแล้ว เสื้อสีแดงชุมชนบัวบานสามัคคีครับเด็กสิบสองปีครับมาข้ามรุ่นกับพี่ครับ
โอ้
หนองป้องครับนะ ยี่สิบเอ็ด เอวาลงไปเสิร์ฟครับมา เสิร์ฟข้ามหมอเนาะวันนี้เนาะ เอวาครับ อ่ายี่สิบสองครับตอนนี้ ยี่สิบสองต่อสี่ครับ
เสิร์ฟดีอยู่นะลูกนี้
อ้าว
ไม่รู้จะทำยังไง
พอดียุพลแข่งไปแล้วครับ เจอกับบัวบานนี่นะครับแพ้ไปสองต่อศูนย์ครับ เอวาเสิร์ฟลูกที่สอง
เสิร์ฟดีว่ะ
อ้าว อีกหนึ่งแต้มครับเอวา ออกครับ
แรง
เอ้ ยังอยู่ครับน้องป้อง ยี่สิบสี่ห้าต่อยี่สิบสี่ครับห้าต่อยี่สิบสี่ครับสุดท้ายแล้ว อ้าว
เกม
จบครับการแข่งขันครับบัวบานเราชนะไปครับ บัวบานชนะแล้วนะครับคุณมินตรา เป็นที่หนึ่งของสายครับพรุ่งนี้คุณมินตราคู่แรกเลยมาเนอะ เอาของให้เด็กๆด้วยนะครับนะ โอเคครับบัวบานชนะไปสองต่อศูนย์ครับ เป็น ที่หนึ่งของสาย เอ ครับนะ ต่อไปจะเป็น บ้านแท่นครับบ้านแท่นใน เอฟ ซี บ้านแท่นครับมีไหมเอ่ย ถ้ามีจะไลฟ์ถ้าถ้าไม่มีจะไม่ไลฟ์ครับ เอฟ ซี บ้านแท่นครับมีไหมครับ
ส้มโอหวานนะประเทศนะ
แต่ใครอยู่ในไลฟ์ครับขอเสียง เอฟ ซี บ้านแท่นหน่อยครับนะ บ้านแท่นเพิ่งไปเตะตะกร้อมาครับตะกร้อเจ็ดสีครับไม่รู้ผลเป็นไงบ้างครับ ท่ากูบ
มาอย่าง
เดี๋ยวดูต่อไปว่าเจอกับอะไรนะ นี่ครับบ้านแท่นมาแล้วครับ เดี๋ยวดู บ้านแท่นกับบุชนวนนะครับเนี่ย เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่